ครับ ไม่มีใครยอมใครมาดูคู่นี้ครับ โอ้โหสองเบรกที่ผ่านมานะแม่
อาจจะน่ากลัวครับ แข้งขวาดีครับ แม่เดินหน้ากระซวกอย่างเดียว โอ้โหแข้งขวาบรรจงเตะเข้าไปครับ
แม่ มาแบบ
โอ
โอ้ยเต็มข้อเลยครับลำตัว
้
เอาละครับมีบังให้อยู่จิ้มจิ้มออกศอกเอาซ้ายหน้าขวาหลังนี่แม่ยังไม่พลาดเป้าเลยครับ แตกเนื้อแตกเป็นหมูแผ่นแล้วครับนี่ครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเอาโดนอีกแล้ว สังเวียนเป็นยังไงออกไม่ออกโดนซ้ายหน้าเหมือนกันครับ
ไม่มีใครยอมใคร โอ้โหอาดิวนี่ถ้าตั้งรับอย่างเดียวนี่เสียวนะครับ โดนเข้าไป
หุ่นหน่วยก้านนี่บางๆทั้งคู่นะครับ แต่ว่าอาวุธแรงคมดีเหลือเกิน
แต่หมัดยังไม่เข้าเป้าเลยครับอาดิว
ปรับจูนตัวเองมาเป็น มวยไทยอาชีพครับ
ตะลุยแหลกครับ อัดเข่า
ไม่รู้จะเจาะยังไงเหมือนกันครับแม่ เจอขวาหนักๆของมณีดำเข้าไป นี่ครับบังก็เตะได้ครับเอาครับเตะทั้งบังนะครับ
พยายามจะเผด็จศึกนะครับแต่ว่าอาดิโอเดบี้นี่ก็แกร่งจริงๆครับ อัดเข่าเข้าไปตี เปิดเกมบุกอีกครั้งหนึ่งครับต่อยขวาไม่โดน โอ้ยหลุดโดนอีกแล้วครับอิรัก โอ้ยหมัดขวาครับยาวๆ ต้องเดินเลยครับต้องทำอะไรสักอย่างนะครับอดิลครับยกนี้กลับมาคึกคักสู้ซ่า บริเวณชายโครงซ้ายนี่โอ้โหแดงเป็นแถบไปหมดเลยครับ
แม่โดนเยอะอ่อนแอนอ่อนแอนแต่ว่ายังยืนอยู่ได้นะครับไม่มีนับแต่ว่าลักษณะการออกอาวุธเหมือนสไตล์สมัครเล่นครับรวดเร็วไม่ได้เน้นไม่บิดสะโพกครับ เอาไปแต่งเอาไปปรับเอาไปจูนไป
เตะหลุดไปครับอาดิวยังไม่ว่าอะไร เอาปากศอกครับ
มีแพ้มีชนะดูพัฒนาการครับ ของชาวต่างชาติ คนไทยก็อย่าย่ำอยู่กับที่ครับเอาครับ ก็นักมวยไทยนะครับ ไปฝังรากอยู่ในหลายๆประเทศนะครับตอนนี้ไปเป็นครูมวยไปเป็นอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ศอกกลับครับนี่ครับไทยบ้างครับเราเห็นกันบ่อยๆครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับ ขออีกชุดหนึ่งครับช้าครับไฮไลท์ยกที่ผ่านมา จะเข้ามาครับเจอหมัดขวาของมณีดำ นี่ back kick โดนนะครับ
นี่ครับ เข้าท้องน้อยด้วยครับส้นเท้า แม่ถ้าหมุนไปลิ้นปี่เนี่ยเผลอๆจุกได้นะครับ
ผู้ชนะครับมวยดาวรุ่งจากแม่ฮ่องสอนครับมณีดำปุ๋ยปลานินทองเอาชนะอดิลอาเดบี้จากอิรักไปได้ครับ